วันนี้เราจะมารีวิวพีนัทคุกกี้ พีนัทคุกกี้ก็คือคุกกี้ถั่วนั่นเองนะคะ ฟังดูดีไหม นี่วันนี้เราได้ของฝากมานะ จากโกไข่ หกสิบห้าบาท ดูแบบว่าเขาทำเป็นชิ้นๆนะ พีนัทคุกกี้ กล่องนึงมีประมาณเจ็ดชิ้นนะคะ นี่เป็นแบบอย่างนี้นะ กลมๆ เหมือนขนมเปี๊ยะเลยนะ แต่จริงๆมันเป็นคุกกี้ถั่วนะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดู นี่กลมๆอย่างนี้นะ อืม เม็ดใหญ่เหมือนกันนะ อืม บอกเลยว่ามันคือ อะไรอ่ะ ขนมตุบตับ คุกกี้ถั่ว จริงๆแล้วมันคือขนมตุ๊บตับดั้งเดิมของสมัยรุ่นแม่ๆเรากินนั่นเองนะคะ แต่รูปทรงมันเปลี่ยนไป แต่มันจะมีความแน่นกว่า แล้วก็ อืม ความหวานมันจะน้อยกว่า แล้วก็ความน้ำตาลที่มันเชื่อมต่อๆติดๆกันอ่ะ มันจะน้อยกว่า อันนี้มันจะมีความเป็นแบบเหมือนคุกกี้แล้วก็ถั่วเนาะ รูปทรงเหมือนคุกกี้นะ แต่เหมือนขนมเปี๊ยะเหมือนกันนะ อืม แต่มีความถั่วข้างในเยอะ ไม่หวานมาก อร่อยดี ใครที่กำลังมองหาขนมกินนะคะ เดี๋ยวนี้หาซื้อง่าย นี่นะ พีนัทคุกกี้นะ ที่โก้ไข่นะคะ มีตามปั๊มปตทเต็มไปหมดเลย นี่ก็มีคนซื้อมาให้กิน อร่อยดี บอกต่อจ้า ไปกินกันนะ อืม